พี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าสลาฟนะ ผ้าดีมากๆค่ะพี่ผ้านะคะ พี่ตัวนี้นะ ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวเสื้อข้างบนนะคะ พี่งานเป็นคอกลมแล้วตรงนี้จะเป็นงานปักอย่างดีนะ เป็นงานปักนะคะ พี่แล้วก็กระดุมตรงนี้จะเป็นกระดุมตกแต่งแกะไม่ได้นะคะ พี่งานน่ารักเลยค่ะ แขนใหญ่ใส่สบายแล้วก็ เหมือนจำปลายแขนนะ พี่ไม่ต้องกลัวนะ ผ้าไม่รัดนะคะ พี่งานสวยเลยค่ะ ตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ เรียบๆนะ ผ้าสลาฟเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าไม่บางนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พี่ ตัวเสื้อนะคะ พี่ เดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนนะคะ ลูกค้าตัวเสื้อค่ะ พี่อกหน้าผ้า46นะ ตัวเสื้ออกหน้าผ้า46ความยาวเสื้อ25นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่32 34 36ไม่เกิน44นะหน้าผ้า46ตัวนี้นะคะ พี่ขออก32 34 36 38ไม่เกิน44ใส่สวยนะคะ พี่ตัวนี้นะ หน้าผ้า46ความยาว25นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่219เท่านั้นงานสวยมากๆนะ เป็นงานปักนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้หน่อยนะคะ พี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะ ผ้าสลับอย่างดีงานปักสวยๆเลยค่ะ พี่ดูนะ219เท่านั้นสีนี้สีขาวค่ะพี่ สีนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่สีนี้นะ สีโอรสนะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะอกหน้าผ้านะคะ พี่46ความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะ พี่219เท่านั้นนะสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีกรมนะคะ พี่งานสวยมากๆงานปักอย่างดีนะสีนี้นะคะ พี่ จะเป็นสีครีมนะพี่สีครีมออกน้ำตาลน้ำตาลนะงานสวยเลยค่ะพี่219เท่านั้นนะและสีสุดท้ายนะคะตัวนี้ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์สีฟ้านะคะพี่ให้พี่แค่219เท่านั้นค่ะค่าส่งค่ะพี่29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อผ้าสลาฟเนื้อผ้า ไม่ยืดและไม่มีซับในนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อผ้าสลาฟเนื้อผ้า ไม่ยืดและไม่มีซับในผ้าดีมากๆนะคะผ้าใส่สบายๆเลยอกหน้าผ้า50เอ้ยอกหน้าผ้า46นะคะพี่ความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะให้พี่แค่219เท่านั้นสีนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีฟ้านะคะพี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสี ครีมน้ำตาลนะเป็นครีมออกน้ำตาล สวยมากๆค่ะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีกรมนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะพี่ดูงานนะพิมพ์สีโอรสนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับค่ะพี่พิมพ์สีขาวนะให้พี่แค่2